หนุ่มธันวาเศร้าหนักแคทโดนขอแต่งงาน ต้องบอกเลยนะคะว่าโดนมัดมือชกแห่แชร์ธันวาสุริยจักร กระแทกอารมณ์ในละครพริกกับเกลือค่ะลุ้นกันแบบว่าตอนต่อตอนโมเมนต์ที่แบบว่าดราม่าระหว่างพริกกับเกลือเรื่องนี้นะคะ จากทางช่อง 7 HD ค่ะ โดยเฉพาะคุณหนูจี๊ดหรือว่าแคทสัญญาและดิ่งธันวาสุริยจักร ต้องตะลึงกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเรื่องราวจากนี้เนี่ยเกิดขึ้นในงานเลี้ยงขอบคุณลูกค้าของบริษัทไพมัสค่ะ ซึ่งดิ่งนั้นขับรถมาส่งจี๊ดไปร่วมงาน เขาตัดสินใจในตอนแรกว่าจะไม่เข้าไปร่วมงาน โดยจะวนไปหาที่จอดรถที่ประจวบกับเทวัน ซึ่งแสดงโดยแอนดรูนะคะ มายืนรอรับจี๊ดพอดีแหละค่ะ จี๊ดจึงเข้างานไปพร้อมกับเทวัน จนเวลาสำคัญถึงเทวันซึ่งเป็นตัวแทนบริษัทขึ้นกล่าวขอบคุณลูกค้า หลังจากนั้นขอบคุณลูกค้าเรียบร้อยเขาก็ถือโอกาสเซอร์ไพรส์ทุกคนในงานด้วยการนั่งคุกเข่าขอจี๊ดแต่งงานบนเวที ซึ่งจี๊ดเองก็ตั้งตัวไม่ทันกันเลยทีเดียว ด้านล่างเวทีทำหน้ากันไม่ถูกจะมีแต่เสียงของยุพาที่ทำส่งเสียงเชียร์ให้จี๊ดนั้นตอบตกลง ผิดกับอลิสค่ะที่ได้แต่ยืนอึ้งที่สำคัญนั้นดิ่งก็เข้ามาอยู่ในงาน และตะลึงกับเหตุการณ์นั้นเช่นกัน ต้องบอกว่า EP นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง EP กระแทกใจเลยก็ว่าได้แหละค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ สามารถติดตามรับชมให้กำลังใจหนุ่มธันวาในเรื่องพริกกับเกลือได้ค่ะ